วันนี้เรามีกับข้าวสามอย่างมะเขือยาวชุบไข่ทอด นี่หมดไปแล้วแล้วก็ ไอ้ต้มผักกาดกระป๋องกระหมูสามชั้นแล้วก็น้ำพริกกะปิ โอ้โหนี่พริกกะปินี่อร่อยมากผัดถั่วลันเตากระตับหมู เวลาทำกับข้าวเนี่ยควรจะทำให้พอดีกับมื้อ นะไม่ควรไปทำเหลือไว้กินมื้ออื่นแล้วมันก็ไม่ไม่ดีนะก็ทำ เอ่อพอคนแค่ไหนก็ทำแค่นั้นไม่ต้องไม่ต้องไปทำเยอะเมื่อสมัยก่อนเราทำข้าวเยอะนะโอ้โหหมดเป็นหม้อแล้วบางทีก็เหลือทิ้งแต่นี่แหละถ้าถ้าเราอยู่น้อยคนเราก็ทำกับข้าวที่พอดีกิน เนี่ยก็หมดพอดีมื้อกลางวันก็คือว่ากันใหม่เพราะบางทีเรากินไว้เหลือไว้มื้อกลางวันเดี๋ยวมันก็เซ็งก็ไม่อยากกินละกินสองมื้อ ด้วยกับข้าวแบบเดียวกันบางทีมันก็นั่นนะก็กำลังจะ มาบอกว่าทำกับข้าวแต่พอกินไม่ต้องทำเยอะนะทำพอกินแล้วมันก็จะหมดพอดีเนี่ยเดี๋ยวนี้ลุงไว้ก็จะเล็มๆแล้วก็ให้มันหมดไป